5 อาหารธรรมดาที่หาง่ายช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เป็นอย่างดี ใครที่อยากหน้าเด็กต้องมาฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ฝรั่งกับมะขามป้อมค่ะ สองสิ่งนี้นะคะ มีวิตามินซีที่สูงมากๆเลย แล้ววิตามินซีจะเป็นส่วนประกอบในการที่จะสร้างคอลลาเจนให้ได้มากขึ้น สองคือผักผลไม้ที่มีสีแดงค่ะ ผักผลไม้เหล่านี้จะมีสารไลโคปีนจำนวนมาก ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ ช่วยให้คอลลาเจนทำงานได้ดี และ 3 ค่ะ แตงกวาค่ะ แตงกวามีสารกำมะถันสูง ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการสร้างคอลลาเจนได้เป็นอย่างดีค่ะ 4 ค่ะ กะหล่ำปลีค่ะ ผักกะหล่ำปลีนะคะ มีสารลูทีนที่ช่วยในการสร้างคอลลาเจนค่ะ และ 5 ค่ะ ธัญพืชช่วยเสริมสร้างการทำงานของคอลลาเจน เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณของเราค่ะ ห้าสิ่งนี้หาทานได้ง่ายๆ ทานได้ทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อมาเสริมสร้างคอลลาเจน ใครชอบทานอะไร คอมเมนต์มาบอกพยาบาลจุ๋มด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ